รายการของเด็ด 11 ย่านน้ำ เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากหูต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของ เดย์ 11 ย่านน้ำนะเจ้า ปีกมาปากันในช่วงหลังเทศกาลปีใหม่เมืองนะเจ้า คาดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแบบเต็มที่มาแล้วเรียบร้อยนะเจ้า และเทปนี้นะเจ้ารายการของเราเป็นเทปพิเศษเจ้าคุณผู้ชม เพราะว่าอ้อมจะพาคุณผู้ชมนะเจ้ามารู้จักกับกลุ่มองค์กรองค์กรหนึ่งที่เปิ้นอยู่กู้กับสังคมของโลกเข้ามาเนี่ยเมินกว่าร้อยปีเลยทีเดียวนะเจ้า เป็นการรวมตัวกันของนักธุรกิจที่ลุกขึ้นมาทำงานเพื่อสังคม สังคมของโลกเรารวมถึงในประเทศไทยตัวนะเจ้า นั่นก็คือโรตารีนั่นเองนะเจ้า เดี๋ยวช่วงหน้าหลังโฆษณา อ้อมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเปิ้ลกันนะเจ้า มาพอกันว่าเปิ้ลเป็นไผพ่องนะเจ้า อยู่กับกู้กับสังคมเฮามาเมินกี่ปีแล้วนะเจ้า แล้วก็เปิ้ลทำกิจกรรมอะไรอย่างเพื่อสังคมพ่อง เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันเจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
หนึ่งร้อยเจ็ด ปีที่โรตารีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อคนไทยและคนทั่วโลก มาร่วมสร้างรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ในการประชุมใหญ่โรตารีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หกถึงเก้า พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ถ้าคุณอยากตีกอล์ฟพร้อมบรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ พบกันที่หันษามินิกอล์ฟเปิดทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ ใช้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับครอบครัว มอบความสุขให้ตัวเอง ที่หันษามินิกอล์ฟสนามกอล์ฟของทุกคน ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ รายการของเด็ด สิบเอ็ด ย่านน้ำได้ที่ ซี เอ็ม วี Media ศูนย์ แปด แปด สอง หก แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
สนับสนุนรายการโดย หันษามินิกอล์ฟ สนามกอล์ฟของทุกคน
สุขสวัสดิ์ไม้อัดไทย บริษัทค้าส่งผลิตภัณฑ์ไม้อัดครบวงจร โรตารีเป็นองค์กรของนักธุรกิจและผู้นำด้านวิชาชีพจากทั่วโลก ผู้ซึ่งให้บริการเพื่อมนุษยชาติ สนับสนุนมาตรฐานจริยธรรมในทุกวิชาชีพ และช่วยส่งเสริมไมตรีจิตและสันติภาพในโลก ซึ่งเป็นสโมสรบริการแห่งแรกของโลก ก่อตั้งโดย พอล พี แฮร์ริส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ที่นครชิคาโก มลรัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันโรตารีมีสมาชิกทั่วโลกกว่า หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน มีสโมสรมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสาม สโมสร มี ห้าร้อยยี่สิบเก้า ภาค และ หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศทั่วโลก สโมสรโรตารีแห่งแรกในประเทศไทย ได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรียกชื่อว่าสโมสรโรตารีกรุงเทพ มีสมาชิกก่อตั้งรวม หกสิบเก้า ท่าน ซึ่งมีสัญชาติต่างๆ อยู่ถึง สิบห้า ชาติด้วยกัน การประชุมก่อตั้งได้จัดขึ้นณพระราชวังพญาไทโดยเสด็จในกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ได้ทรงรับเป็นนายกก่อตั้งสโมสร นับเป็นประวัติการณ์ของโลกโรตารีในยุคนั้น ที่องค์พระประมุขแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ได้ทรงพระกรุณาเสด็จไปประทับร่วมอยู่ในงานประชุมก่อตั้งครั้งนั้นด้วย ยังความภาคภูมิใจให้แก่ชาวโรตารีต้องน้อมรับใส่เกล้าถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วัตถุประสงค์หลักของโรตารีคือการบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน ในที่ทำงานและทั่วโลก โรทาเรียนสร้างไมตรีจิตและสันติสุขให้การบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ เพื่อเพื่อนมนุษย์ และส่งเสริมจรรยาบรรณในทุกสาขาวิชาชีพ โรทาเรียนริเริ่มโครงการชุมชนต่างๆ ที่มุ่งแก้ไขวิกฤตสำคัญสำคัญในปัจจุบัน เช่นความรุนแรง ความหิวโหย การไม่รู้หนังสือ โรคเอดส์ ยาเสพติด สิ่งแวดล้อม และเยาวชน แต่ละปี มูลนิธิโรตารีจะจัดสรรเงินประมาณ เก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเป็นทุนการศึกษาระหว่างประเทศ ทุนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และโครงการเพื่อมนุษยชาติทั้งน้อยใหญ่ เพื่อเป็นการปรับคุณภาพชีวิตของผู้มีโอกาสน้อยนับล้านล้านคนทั่วโลกให้ดียิ่งขึ้น จึงเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางว่าโรตารีเป็นองค์กรเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ให้ทุนการศึกษาระหว่างประเทศ นอกจากนี้โรตารียังมีโครงการโปลิโอพลัสซึ่งเป็นความมุ่งมั่นของโรตารีที่จะขจัดโปลิโอให้หมดไป ด้วยความร่วมมือระหว่างองค์กรโรตารีและองค์กรที่ร่วมมืออื่นๆ ในการต่อต้านโรคโปลิโอ โดยมีเด็กกว่า สองพัน ล้านคนทั่วโลกที่ได้รับภูมิคุ้มกันจากโรคนี้ตั้งแต่คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และโรตารีเป็นผู้บริจาคเงินที่ไม่ใช่รัฐบาล รายใหญ่ที่สุดในความพยายามที่จะขจัดโรคโปลิโอทั่วโลก เมื่อถึงเวลาที่โลกจะได้รับความรับรองว่าปลอดจากโรคโปลิโอ
โรตารี่ พลังขับเคลื่อนเพื่อมนุษยชาติ
โอ้โห ได้ฮู้กันไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้าคุณผู้ชมว่าโรตารีเนี่ยมีความเป็นมาอย่างใดพ่องนะเจ้า มันน่าเชื่อเลยว่าอยู่ในสังคมโลกของเรามาถึงร้อยกว่าปีแล้วนะเจ้าช่วยเหลือกันมาตลอดเลยนะเจ้า เอาละแต่ปีนี้ติดเด็ดที่สุดเลยนะเจ้าคุณผู้ชมก็คือประเทศไทยเฮานะเจ้าได้รับเกียรติที่เป็นเจ้าภาพ การจัดการประชุมใหญ่โรตารีสากลนะเจ้า ซึ่งงานในครั้งนี้เนี่ยจะมีชาวโรทาเรียนทั่วโลกกว่า สี่หมื่น คน มาร่วมประชุมกันที่เมืองไทยในเดือนพฤษภาคมนี้นะเจ้าดังนั้นช่วงหน้าในช่วงของเด็ด Interview เนี่ยอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปอู้จากับท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อดูเรื่องความคืบหน้าของการจัดงานนะเจ้า แต่ตอนนี้นะเจ้าเราจะไปติดตามข่าวเด็ดๆในช่วงนี้กับช่วงของเด็ดอัปเดตเจ้า
ช่วงของเด็ดอัปเดตโดย ซี เอ็ม วี Media สำหรับข่าวแรกของเราวันนี้นะครับ บริษัท Dell Corporation ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ชั้นนำได้เปิดตัว Ultrabook รุ่นแรกของ Dell ในนามของ เอ็กซ์ พี เอส สิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหวังที่จะเจาะตลาดภาคเหนือ ซึ่งได้จัดงานแถลงข่าวณโรงแรมเลอเมริเดียน งานนี้ผู้บริหารฝ่ายการตลาดของ Dell ได้เป็นผู้นำเสนอเทคโนโลยีล้ำยุค ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้คาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานและหน้าจอที่ทำจาก Gorilla Glass ซึ่งเป็นวัสดุที่สามารถป้องกันหน้าจอได้สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งแสดงให้เห็นความเร็วในการบูตเครื่องที่ใช้เวลาเพียง สอง วินาทีเท่านั้น
Ultrabook เนี่ยอย่างที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทั้งบางทั้งเบา ดังนั้นเนี่ยนวัตกรรมใหม่ตรงนี้เราได้นำเสนอสู่ ประชาชนชาวเหนือนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะครับก็สามารถเลือกชมแล้วก็เลือกดูสินค้า Dell นะครับ โดยเฉพาะใน เอ็กซ์ พี เอส Series ตรงนี้ได้กับร้านที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วไปนะครับ
คุณผู้ชมทุกท่านสามารถสัมผัสความล้ำยุคที่เหนือกว่าแบบนี้ของ Ultrabook Dell เอ็กซ์ พี เอส สิบสาม ได้นะครับ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า สอง นั่นเองครับ สำหรับข่าวที่สองเป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นพิเศษสำหรับลูกค้าและเหล่าพาร์ทเนอร์ของบริษัท Brother Commercial ประเทศไทยจำกัด หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ฉลากและจักรเย็บผ้านั่นเองครับ งานนี้นำโดยคุณธีรวุฒิสุภพันธ์พินโย ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายและการตลาด พร้อมด้วยทีมงานส่งความสุขให้กับชาวเชียงใหม่ในคอนเสิร์ต Brother Present Singula Apostrophe S เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้เองครับ ที่หอประชุมนานาชาติโรงแรมแกรนด์วิวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าและเหล่าพาร์ทเนอร์ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มผลิตภัณฑ์ในเครือของ Brother เป็นอย่างดีมาโดยตลอด และครั้งนี้ Singula ได้นำเอาเพลงเพราะๆมามอบให้กับแฟนคลับอย่างมากมายครับ รวมทั้งศิลปินรับเชิญอย่างตู่ภพธรที่ออกมามอบเพลงสนุกๆให้กับแฟนเพลงด้วยเช่นกัน นับเป็นการสร้างความประทับใจครั้งใหญ่ให้กับชาวเชียงใหม่และภาคเหนือแบบ Exclusive สุดๆจริงๆครับ
จริงๆเราต้องบอกว่าทางทาง Brother เราเนี่ยเรานำ Music Marketing มาใช้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับการนำ Music Marketing ของเรามาใช้เนี่ยก็คือเราพยายามสร้างความสุขให้กับลูกค้าของ Brother เรามีเก็บข้อมูลแล้วเราก็พบว่า Singula เนี่ยเป็นเป็นวงที่มีแฟนคลับค่อนข้างเยอะมาก Singula เนี่ยเป็นเป็นศิลปินที่มีความ art ในตัว สังเกตจากการทำเพลงออกมานะครับเราก็เลยมองว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยจดจำแบรนด์ของ Brother ลักษณะที่ว่าเป็นแบรนด์ที่มีความทันสมัยนะครับ smart นะครับแล้วก็มี value ครับ
รู้สึกดีใจมากครับผมที่ได้กลับมาเล่นที่เชียงใหม่อีกหนึ่งครั้งครับก็พอเชียงใหม่พวกเราก็มาบ่อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่มาบ่อยมาก
ใช่ ก็เป็นจังหวัดที่ ผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเออก็ชอบบรรยากาศเชียงใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ฝากอัลบั้มแล้วก็ฝากติดตามแล้วกันเวลาเราที่เรามาเชียงใหม่เราก็อยากเจอกับทุกคนอะไรเงี้ย
คนใช่
ข่าวคราวดีๆแบบนี้ครับขอบคุณกันด้วยกับ ซี เอ็ม วี Media ผู้วางแผนและผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ด ปีที่โรตารีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อคนไทยและคนทั่วโลก มาร่วมสร้างรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ในการประชุมใหญ่โรตารีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หกถึงเก้า พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ถ้าคุณอยากตีกอล์ฟพร้อมบรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ พบกันที่หรรษามินิกอล์ฟเปิดทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ ใช้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับครอบครัว มอบความสุขให้ตัวเอง ที่หรรษามินิกอล์ฟสนามกอล์ฟของทุกคน ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ รายการของเด็ด 11 ย่านน้ำได้ที่ ซี เอ็ม วี Media ศูนย์ แปด แปด สอง หก แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
สนับสนุนรายการโดย หรรษามินิกอล์ฟ สนามกอล์ฟของทุกคน
สุขสวัสดิ์ไม้อัดไทย บริษัทค้าส่งผลิตภัณฑ์ไม้อัดครบวงจร
หลังจากที่ช่วงที่แล้วนะเจ้าคุณผู้ชมพอปาคุณผู้ชมไปพอโครงการต่างๆนะเจ้าของโรตารี่กันไปแล้วล้วนแล้วแต่เป็นโครงการเพื่อสังคมทั้งนั้นเลยนะเจ้าช่วงนี้นะเจ้าในช่วงของเด็ดอินเทอร์วิวอ้อมจะพาคุณผู้ชมมาอู้จ๋ากับท่านผู้ว่าการภาคชำนาญจันเรืองนะเจ้าซึ่งเป็นประธานฝ่ายข้อมูลข่าวสารของโรตารี่นะเจ้าทั้งในเรื่องราวทั่วไปของโรตารี่รวมไปถึงนี่การประชุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นที่เมืองไทยในเดือนพฤษภาคมนี้นะเจ้าซึ่งกำลังประชาสัมพันธ์กันอย่างหนักหน่วงเลยในช่วงนี้นะเจ้าเพื่อที่จะให้คนไทยทุกคนเนี่ยร่วมกันเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ตัวนะเจ้าวันนี้เราจะมาอู้จ๋ากับท่านกันนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่ให้โอกาสรายการของเดสเบสย่านน้ำเฮามาอู้จ๋ากับท่านนะเจ้า อยากจะให้ท่านอู้ถึงโรตารี่พอสังเขปในประเทศไทยอะเจ้า
โรตารี่แท้ๆก็คือการรวมตัวของผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆนะครับทั้งเป็นนักธุรกิจก็ดีเป็นราชการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพอย่างหนึ่งก็มาช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์
เจ้า เจ้า เจ้า
โรตารี่เกิดมาเมินละ
มีมาเมินแล้วมาเจ้า
ห้าร้อยกับปีนี้เป็นปีที่ร้อยเจ็ดนะครับ
โอ้โห หมายถึงว่าเอ่อทั่วโลกนะมาเจ้าครั้งแรก
เกิด ครับเกิดครั้งแรกที่ชิคาโกนะครับ
อืม เจ้า
ก็เกิดจากนักธุรกิจสี่คนมีทนายความมีพ่อค้ามีวิศวกรเหมืองแร่อย่างนี้นะครับก็มารวมกันว่าเราน่าจะทำประโยชน์อย่างให้กับชุมชนกับสังคมของ
เจ้า เจ้า แล้วในประเทศไทย
เข้าประเทศไทยเข้ามา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
เจ้า อือหือ
เข้ามาครั้งแรกก็ ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองมีท่าน พระกำแพงเพชรอัครโยธินท่านเป็น เป็นนายกสโมสรคนแรก
ก็คือเข้ามาในเมืองไทยก็คือเริ่มทำงานเพื่อสังคมเลยตั้งแต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหมอเจ้า
ครับ ครับผม
เป็นเพราะว่าอยู่คู่กับสังคมไทยมาเมินละแต่ว่า
เมินครับ
คนทั่วไปอาจจะบะล่ำบะล่ำได้หู บทบาทของโรตารี่ในประเทศไทยนะเจ้าตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีบทบาทในส่วนไหนพ่องในด้านไหนพ่องเจ้า
ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นที่สุดเลยกับเรื่องโปลิโอนะครับ
เจ้า อื
เพราะว่าโปลิโอมันเป็นโรคที่ภัยเป็นแล้วก็โอ้ลำบากมาในเที่ยวหาดนะ
ม เจ้า
ประเดี๋ยวนี้เขาช่วยเหลือกันทั้งทั่วโลกในประเทศไทยเลยทำเลย
เจ้า
ประเดี๋ยวนี้ทั่วโลกแล้วก็เหลืออยู่สองสามประเทศแล้วนะครับ ที่เป็นคนป่วยยังเหลืออยู่
อืม ที่โปลิโอประเทศไทยปัจจุบันนี้บ่มีแล้วว่า
ประเทศไทยครับผมมีละ บ่มีละถือว่าบ่มีละ
ในประเทศไทยเนี่ยรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับโปลิโอนี่มากี่ปีแล้วเจ้า
โอ้เหมือนแล้วนะเหมือนแล้วนะวัคซีนที่หยอดเนี่ยของ
อ๋อ
เงินบริจาคของโรตารี่ทั้งนั้นนะสาธารณสุขก็ได้สนับสนุนจากโครงการอนามัยโลกด้วยนะครับ
เจ้า เจ้า แล้วก็มีโรตารี่มาร่วมกันตัวนะเจ้า
โรตารี่ที่ที่ร่วมที่คนรู้จักน่ากับบิลเกตไปเป็นโรตาเรียน
แล้วณเวลานี้ใกล้ประสบความสำเร็จหรือยังเจ้า
เหลือนิ้วเดียวบนห้องเหลือนิ้ว
เลยเห็นนิ้วเดียวอ๋อ
อ่านิ้ว
อย่างที่เคยเห็นว่าจะมีเปิ้นว่าเป็นอัน
อ่าที่เป็นนิ้วใหญ่ครับ
เป็นโลโก้ไอ้เนาะเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของการเอ่อรณรงค์โปลิโอด้วยแต่น้อยเดียว
disclose ครับ แต่ว่าแต่ว่าก็ประมาทบ่ได้นะเพราะว่าไอ้นิ้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลบ่ดีถ้าเรากับจัดบ่เซมันจะฟื้นขึ้นมาใหม่จัดเร็วอ่ะ
เจ้า อื
มันนี่มันติดกันง่าย
ม อ่ะคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนมักจะคือใจว่า เอ๊ะ ถ้าเฮาบ่ใจคนที่เพราะว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะเจ้า อาจจะเป็นบุคคลทั่วไปทำงานปกติ สามารถคืออยากจะเข้ามาช่วยเหลือสังคมพ่อง
ได้ครับได้ครับ
นะจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรตาเรียนได้ก่อนโรตารี่
อ่ามันมีได้หลายวิธีถ้าเราอยู่ในสถานะยังเป็นสื่อมวลชนเป็นองค์กรเป็นองค์กรคู่มิตรก็ได้
เจ้า อื
หรือว่าจะมาเป็นสมาชิกเลยก็ได้แต่ว่าสมาชิกของโรตารี่มันจะมีขั้นอย่างหนึ่งอยู่ๆจะเข้ามาสมัครก็ได้
ม เจ้า
จะได้รายการรับเชิญอาจจะเชิญไปประชุมหรือว่าสนใจก็ไปประชุมแล้วพอพอเพิ่นหันเพิ่นก็เชิญเข้ามาเป็น
เจ้า อื ม อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็ยินดีครับเพราะจิตใจที่ ทำประโยชน์กับสาธารณะเอายินดีอยู่แล้วครับ
ก็คือ
มันต้องเป็นคนรวยนะครับผมไม่ใช่คนรวย
เจ้า มากับเจ้า
คือประสบความสำเร็จหมายความว่าคือเขาอย่างน้อยสุดเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่อง ฐานะความเป็นอยู่เรื่องปากเรื่องตองแล้วสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นได้พ้องก็เอาละนะครับเอาละ
เจ้า เจ้า เจ้าก็ได้ละไอ้เนาะบ่จำเป็นต้องบอกว่าโอ้ยร้อยล้านพันล้านก็ได้เนาะ
ได้ละ โอ้บ่ต้องบ่ต้อง อาจารย์มหาลัยหลายคนก็ อาจารย์มหาวิทยาลัยหมู่คนทำงานหนังสือพิมพ์เยอะฮะเยอะ
เจ้า อืม
เยอะครับเมืองนอกนี่ครับภาคภาคก็เป็นได้นะ
อ๋อ
พรีสเนี่ยอืม
บาทหลวงไงคะเจ้าอือหื
เออเป็นได้ครับเป็นได้
อแสดงว่าทุกคนนะเจ้ามีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นโรทาเรียนได้เอาละเจ้าทีนี้มาถึงประเด็นของการจัดการประชุมใหญ่ในปีนี้กันพ้องนะเจ้าปี
สามารถเป็นได้ครับ
สองพันสิบสอง นี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะเจ้าประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพมาก่อนนะเจ้า
ครับ บ่เคยเลยครับ
บ่เคยเลยตั้งแต่มีโรตารี่ในประเทศไทยมา แปดสิบปี
ตั้งแต่มีทั่วโลกมาเนี่ยก็บ่เคยไทยเอาเป็นครั้งแรก
โอ้โห เป็นครั้งแรกในปีนี้เพราะว่า
โอกาสยากมากถ้าพูดถึงว่าถ้าเทียบถ้าเทียบเพราะว่าศักยภาพคนไทยเราบ่บ่ด้อยนะ
อ๋อเจ้า
พูดถึงจำนวนโรตาเรียนหรือสมาชิกโรตารี่ไทยเราถ้าเทียบกับทั่วโลกเนี่ยทั่วโลกมันมีประมาณล้านสองป่ายกับล้านสามบ้านเรามีเจ็ดพันป่ายมาได้นะ
เจ้า เจ้า อืม
ยังได้จัด เพราะเพราะฝีมือคนไทยจัดงานใหญ่ๆมาโอ้สำเร็จอย่างเช่นเราจัดเอเชียนเกมเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นติดกันมาสามสมัยแล้วจัดแตนเกาหลีจัดแตนกาตาร์อย่างนี้เนาะไผจัดมาได้เราก็จัดเรื่องการรับแขกเรื่องการจัดการประชุมต่างๆนานามันมีฝีมือ
เจ้า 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 เจ้า
แล้วคนเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
เจ้า
ความคิดก็ถูกนะครับ
อืม เจ้า ดังนั้นถือว่าด้วยเหตุนี้ปีนี้เราถึงได้รับเกียรติที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมใหญ่โรตารี่สากล
ครับ เขาฮู้ล่วงหน้ามาเก้าปีกันนะเพิ่นเตรียมการไว้เหมือนนะใครจะเป็นเจ้าภาพเพิ่นฮู้มา
นะ โอ้โห คือปกติแล้วก็จะมีการประชุมทุกปีป่ะคะเจ้า
ทุกปีเลยครับบ่เคยขาดเลย
ทุกปีวนไปแต่ละประเทศ
ครั้งครั้งนี้ครั้งที่ร้อยสาม
โอ้โห ครั้งที่ร้อยสามมา
ครับ
ตรงที่ประเทศไทยพอดีนะเจ้า
ครับ
ถือว่าเป็นการประชุมใหญ่โรตารี่สากลที่ เป็นว่าสำคัญเหมือนการประชุมเรื่องของประเทศไทยเพราะว่างานนี้เนี่ยจะมี
ครับ ใหญ่ที่สุดนะผมว่านะ
ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยด้วยซ้ำอือหือ
ตั้งแต่เคยได้ยินมานะ คนประมาณสี่หมื่นนะ
โอ้โห คนสี่หมื่นเลยนะเจ้าคุณผู้ชมโอ้โหฟังแล้วตื่นเต้น
ประมาณนั้นทั่วโลก จากทั่วโลกครับ
นะเจ้า โอ้โห มากันสี่หมื่นมากันน่าขนาดเลยจากทั่วโลกนะเจ้า ช่วงแรกนี้นะเจ้าคุณผู้ชมเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรตารี่ไปห้องแล้วนะเจ้า เดี๋ยวช่วงหน้านะเจ้าเราจะปิ๊กมาอู้จากกับท่านผู้ว่าการภาคกันต่อในเรื่องของการประชุมใหญ่โรตารี่สากล สองพันสิบสอง ในปีนี้ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะเจ้า เดี๋ยวช่วงหน้าปิ๊กมาอู้จากกันต่อเจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโรคโปลิโอนำมาซึ่งความพิการและการเสียชีวิตไปทั่วโลก การให้วัคซีนจึงเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่จะสามารถหยุดโรคนี้ได้ และสำหรับประเทศไทยนั้น มีการรณรงค์เพื่อหยอดวัคซีนโปลิโอมานานแล้วครับ ล้วนแล้วแต่เป็นเงินบริจาคเพื่อจัดซื้อวัคซีนโปลิโอจากโรตารี่และองค์การอนามัยโลกทั้งสิ้น โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องกำจัดโปลิโอให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้ให้ได้การบริจาคและการทำโครงการเพื่อสังคม และเพื่อให้โลกใบนี้ดีขึ้น โปร่งใส และชัดเจนทุกโครงการ จนได้รับความไว้วางใจจากมหาเศรษฐีของโลกนั่นคือบิลเกต บริจาคเงินเพื่อสมทบโครงการโปลิโอ เป็นจำนวนเงินหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่ยังมีโรคนี้อยู่ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ด ปีที่โรตารีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อคนไทยและคนทั่วโลก มาร่วมสร้างรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ในการประชุมใหญ่โรตารีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หกถึงเก้า พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ถ้าคุณอยากตีกอล์ฟพร้อมบรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ พบกันที่หันษามินิกอล์ฟเปิดทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ ใช้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับครอบครัว มอบความสุขให้ตัวเอง ที่หันษามินิกอล์ฟสนามกอล์ฟของทุกคน ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ รายการของเด็ด 11 ย่านน้ำได้ที่ ซี เอ็ม วี Media ศูนย์ แปด แปด สอง หก แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
สนับสนุนรายการโดย หันษามินิกอล์ฟ สนามกอล์ฟของทุกคน
สุขสวัสดิ์ไม้อัดไทย บริษัทค้าส่งผลิตภัณฑ์ไม้อัดครบวงจร
ปิ๊กมาปากันถึงช่วงหนึ่งนะเจ้ากับการอู้จากับท่านผู้การภาคชำนาญจันเรืองนะเจ้าเกี่ยวกับงานของโรตารี่นะเจ้าซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเราจะมาอู้จากันในเรื่องของการประชุมใหญ่โรตารีสากลซึ่งปีนี้ สองพันสิบสองเนี่ยนะเจ้าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะเจ้ามาอู้จากับท่านต่อนะเจ้าณเวลานี้เนี่ยนะเจ้าท่านบอกว่ามีคนลงทะเบียนมาถึง สี่หมื่น คนแล้วที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยนะเจ้า งานจะมีพฤษภานี้เดือนนี้เมษายนละประเทศไทยเรามีความคืบหน้าในการจัดงานไปถึงไหนแล้วพ่อเจ้า
ครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมกับหมดผมได้รับอีเมลวันหนึ่งเป็นหลาย หลายสิบอะ
อือหือ
เปิ้นถามเข้ามาเพราะผมผมเป็นนั่นประธานฝ่ายนี่เนาะ
เจ้า
information
เจ้า
แชร์นี่เนาะก็ถามมาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกนี่ไปไหนมาไหนผู้ที่มาประชุมเนี่ย
เจ้า
หกสิบเปอร์เซ็นต์จะไปใต้เนาะสี่สิบเปอร์เซ็นต์จะมาทางเหนือเขาเนี่ย
เจ้า อือหือ
โดยเฉพาะยิ่งเชียงใหม่เชียงรายจะนักนักมาก
เจ้าคือขึ้นมาแอลโดยเฉพาะเลย
ครับเป็นธรรมดาเหมือนเขามีโอกาสเสี่ยงค่าตั๋วเครื่องบินไปประชุมแล้วหลังจากประชุมก็ก่อนประชุมก็ต้องมา
โอ้โห ก็ แอลเห็นน้อยนะเจ้า
ครับ
การจัดประชุมใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยนะเจ้าที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ย นอกจากเขาเป็นเจ้าภาพในการประชุมแล้วเนี่ยนะเจ้าเขาจะได้ฮับอะไรอย่างพ่อง
อย่างน้อยเม็ดเงินที่คนมาใช้จ่ายกันนี่นะครับตกอยู่ประมาณ
เจ้า
สองพันห้าร้อย กว่าล้านบาทบันับบันับการสร้างงานบันับการ ซื้อสินค้าหรือชื่อเสียงที่เขาจะเผยแพร่ไป
เจ้า เหมือนคนที่มาแอลเนี่ย
ครับ
ปิ๊กไปประเทศเปิ้ลกับเหมือนไปช่วยประชาสัมพันธ์ในของอย่างหนึ่งว่าอ๋อประเทศไทยเดี๋ยวนี้แอลม่วนอยู่
แน่ น้ำใจไมตรีบ้านเฮาอ๋อถ้าบ่มีเอาทางนั้นทางนี้เนอะเออบ้านเฮาเฮา
อืม เอาแต่อ่าแม่นละเป็นนิสัยคนบ้านเฮาเนาะไปตังใดก็บอกตังเรียบร้อยนะเจ้าป้าหน้ากันยิ้มไปก่อนนะนะเจ้าอ่ะทีนี้จำนวนคนที่เข้าประชุมครั้งนี้นะเจ้ามีนักถึง
ครับ แม่ ครับ ดีกว่า
สี่หมื่น คน จากปกติที่ท่านบอกว่าครั้งอื่นๆเนี่ย มีประมาณ สองหมื่น
สองหมื่นมาตรฐาน
เจ้า
สองหมื่นสองหมื่นขึ้นแต่หนักที่สุดที่เคยมีในประวัติศาสตร์มาที่ญี่ปุ่นที่โอซาก้าสี่หมื่นห้า
เจ้าเจ้า สี่หมื่นห้า
แต่ว่าสี่หมื่นห้านี่อันคนญี่ปุ่นไปแล้วสามหมื่นนะ
อ๋อแต่ว่า
เอ่อเพราะว่าอันโรตาเรียนโรตาเรียนในญี่ปุ่นมีประมาณแสนหนึ่ง
เจ้า แต่ของเฮาเนี่ย
ของเฮานี่โรตาเรียนในประเทศไทยมีเจ็ดพันเก้าเนาะ
เจ้า <laughs> ที่เหลือ
นี่แสดงว่า เฮาก็ต้องทำลายสถิติตรงที่ว่าเป็น
โอ้โหมี
คนต่างชาติมากที่สุดในประวัติศาสตร์
มานักที่สุด ก็คือเหมือนเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะเจ้า
ครับ
พอถึงคราวที่เขาจะมีการประชุมในครั้งนี้ก็ อือหือ มาเลย ตัดสินใจมาแอลกันเลย
โอ้เขาอยู่บ้านเขาเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนรวยเนาะอาจจะคนธรรมดามาบ้านเฮาเงินเขาใหญ่ลูกมันก็
เจ้า เจ้าแหลกได้นักเนาะเดี๋ยวตั้งแอล
โอ้แหลกได้น่ากินฮั่นกินนี่ ขึ้นแท็กซี่ก็ร้อยเดียวอย่าสองร้อยอ่ะมันก็โอ้เขาไปขึ้นแท็กซี่บ้านเขากำเตือไปประมาณพันพันฝ่าย
เจ้า เจ้า เจ้า
กินข้าวกินปลากันนั้นนะ
ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าประเทศไทยเฮาเนี่ย คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสถานที่ท่องเที่ยวภูมิประเทศอย่างต่างๆเฮาก็งามแม่นเจ้าวัฒนธรรมก็ดีนะแล้วก็ค่าครองชีพเฮาบ่สูงเท่าใด
โอ้ อืม ก็โรงแรมก็ถูก
นะเจ้า การประชุมในครั้งนี้เนี่ย เอ่อ โรตารีประเทศไทยคาดหวังอะไรอย่างจากการประชุมครั้งนี้พ่อง
อันดับแรกของโรตารี่ก็คือการฟื้นการตื่นตัวในเรื่องของโรตารี่ภาพลักษณ์ของโรตารี่ในแง่ขององค์กรโรตารี่นะครับ
เจ้า เจ้า
เขาก็แน่นอนแล้วครับเขาก็แค่ได้คนหลายๆมาเป็นสมาชิกเพราะว่าเราทำงานอย่างที่น้องอ้อมบอกอ่ะมันทำงานทำนองเชิงปิดทองหลังพระเขาจะไปโฆษณาต่างๆนานาเขาก็มาทำนะครับเพราะว่าเงินที่เพิ่นบริจาคมากับเพิ่นช่วยเหลือกันมากไปทำกิจกรรมเนี่ยเพราะอันนี้ก็เพื่อทำ
เจ้า เจ้า เจ้า
public image
อืม
ได้ภาพลักษณ์ที่ดีมาคนก็สนใจมาร่วมกิจกรรมมีคนร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน อันที่สองคือเรื่องของประเทศไทยเขาเป็นใหญ่เขาเป็นคนไทยเนาะ
เจ้า เจ้า
คนมาแอบบ้านเฮาเมืองเฮาเห็นภาพสวยๆงามๆสิ่งดีๆไปชื่อเสียงต่างๆของประเทศไทยก็ออกไปทางหน้านะครับ
อ่ะทีนี้นะเจ้าคือท่านฝากประชาสัมพันธ์งานประชุมใหญ่ครั้งนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อยนะเจ้า
ก็ขอร่วมร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับก็หมายความว่าก็ไม่ต้องหยางนะครับเขาหันกาสัญลักษณ์ที่หน้าอกผมเนี่ยกามวลอากาศโรตารี่เนี่ยนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
ก็ช่วยยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายตักเปิ้นโอ้โรตารี่เปิ้นก็มีความรู้สึกว่าโอ้นี่พอเป็นโรตารี่ก็เลยคนเลยตักเลยลายนอกเหนือจากการเป็นแขกเป็นชาวต่างชาติสำหรับคนไทยแล้วอีกก็พอใจเปิ้นก็พอใจแล้วครับเปิ้นก็พอใจ
เจ้า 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 ปิดท้ายเห็นหน่อยงานประชุมครั้งนี้จัดวันที่อย่างก็เจ้า
อ่าหกถึงเก้าพฤษภา
หกถึงเก้าพฤษภาคมนี้
เนี่ยเดือนจะถึงเนี่ยครับตอนแรกคนผมนึกว่ามันจะหนักขนาดนี้เนาะปรากฏว่าประเด็นนี้มีปัญหาคือไฟล์บินจากประเทศเขาเนี่ย
เจ้า อ๋อ
เริ่มเต็มเขาเลยต้องเดินทางมาก่อน
อ๋อ บางคนต้องมาก่อน
อืมเพราะเขาก็บ่นึกว่าคนจะหลายขนาดนั้นส่วนใหญ่เขาก็อยากมาที่ห้ากัน
เจ้าอือถือว่าเป็น เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของการประชุมในประเทศไทยของการจัดงานใหญ่ๆ
โอ้แน่นอนเลยครับอันนี้เป็น
สากล
เป็นการประชุมครั้งประวัติศาสตร์
เจ้า
ผมบ่เคยได้ยินว่าคนมาประชุมกำสี่หมื่นนะ
นักขนาดนี้นะเจ้า
ประเทศไทยบ่เคยได้ยิน
ถือว่าเป็นแหมหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ได้สำหรับการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานระดับสากลขนาดนี้นะเจ้า
ครับ
จะไปลืมกันละกันนะเจ้าคุณผู้ชม เอาเป็นว่าตลอดเดือนพฤษภาคมกันละกันนะเจ้า เราจะมีชาวโรทาเรียนจากทั่วโลกเลยนะเจ้า
อืมอืมอืม
ทั้งที่เดินทางมาประชุมแล้วก็ ลวดแอลในประเทศไทยบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้าอย่างใดก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้โตยนะเจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะเจ้าต้อนรับชาวต่างชาติด้วยกันนะเจ้าด้วยความภาคภูมิใจเนาะของคนไทยและก็โรตาเรียนชาวไทยของเราโตยนะเจ้าวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการภาคเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่คือเกียรติมาอู้จากับเราในช่วงของเด็กอินเทอร์วิวและก็ช่วงท้ายวันนี้โตยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณจ้ะ
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
มาถึงช่วงเกมประจำสัปดาห์นี้กันแล้วเจ้า คำถามของเฮามีอยู่ว่า งานประชุมใหญ่โรตารีสากลประจำปี สองพันสิบสอง นี้ จัดขึ้นที่ไหน ข้อ หนึ่ง จัดที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ จังหวัดเจียงใหม่ หรือข้อ สอง จัดที่เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร ใครที่รู้คำตอบแล้วพิมพ์ดีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบที่ถูกต้องพร้อมชื่อและนามสกุล ส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดหนึ่งหกชิงบัตรเข้าชมเจียงใหม่ซูอควาเรียมฟรีสามรางวัล รางวัลละสองท่าน หมดเขตร่วมสนุกในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ และติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในเทปต่อไปของรายการนะเจ้า เป็นยังไงกันพ้องเจ้าคุณผู้ชมกับของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำในวันนี้นะเจ้า จะไปลืมกันละกันนะเจ้าพฤษภาคมนี้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับชาวโรทาเรียนทั่วโลกกว่า สี่หมื่น ชีวิตนะเจ้ากับการประชุมใหญ่โรตารีสากลประจำปี สองพันสิบสอง นี้นะเจ้าเฮามาร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มที่สดใสเต็มเปี่ยมเลยกันละกันนะเจ้า เอาล่ะวันนี้ขอขอบคุณชุดพิธีกรจากร้านเบิร์ดนะเจ้าปิ๊บมาปากันใหม่ในเทปหน้า และติดตามกันได้นะเจ้ากับของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำเราจะพาคุณผู้ชมไปเด่นเด็ดอร่อยที่ไหน เทปหน้าอย่าลืมติดตามได้นะเจ้าทุกๆวันศุกร์สัปดาห์ที่ สอง และ สาม ของเดือน สี่โมงแลงเช่นเคย วันนี้น้องอ้อมลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากหูต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ